ขอเงื่อนงดเลื่อนลดคัมภีร์บรรยายมาแค่นี้พอสมประสงค์ ขอบุญฟังเทศตามเจตจำนงขอให้เสริมส่งให้วัฒนาขอให้อายุอยู่ราวราวร้อยจะมากจะน้อยตามปรารถนาขอให้เงินทองไหลนองเนืองมาเหมือนสายทลายจะได้ขาดมือขอให้มีกำลังดังพญาช้างสารจิตใจกล้าหาญปานราชสีห์ผิวผ่องหยงใหญ่ไร้ฝ้าราคีขอให้ท่านมีความสุขทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญธรรม
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกหมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิด ฉันมีความสุข
ขอเชิญสถาบันการศึกษาหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมโครงการนำธรรมสู่สังคม โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ติดต่อได้ที่ห้อง สี่หนึ่งห้า อาคารสังคิกะเสนาถ วัดศรีสุดาราม แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ โทรสาร ศูนย์สอง แปดแปดสอง สี่แปดหนึ่งแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดัมมะแฮปปี้เนส ดอท คอม อีเมล สามหกห้า อันเดอร์สกอร์ ดี เอช เอ็น แอท ฮอตเมล ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
การรักซึ่งกันและกันเป็นกฎที่อยู่เหนือกฎและไม่มีการกดขี่ข่มเหงกัน
รายการ สามร้อยหกสิบห้า วัน ค้นคนพบธรรม มุ่งมั่นสร้างสรรค์สังคมให้ดีงาม ติดตามชมได้ทุกวันอังคาร เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์